พาไปเลยในเรื่องของภัยแล้งกันบ้างค่ะช่วงนี้หน้าร้อนก็เหมือนเดิมเลยนะคะไล่พื้นที่ก็ยังช่วยประชาชนอยู่ค่ะทางนี้ภัยแล้งในพื้นที่บ้านรัตนโกไซอำเภอบ้านนาเดิมค่ะที่มีบ่อน้ำตื้นแห้งคอดขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคค่ะส่งผลกระทบต่อการจัดงานศพทางทหารพัฒนาก็ได้นำน้ำไปช่วยเหลือเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านค่ะ
อืม
ที่กอง ข้อภัยค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะโดยพันเอกพลพัฒน์เทียนไทยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ได้นำกำลังพลจำนวน 5 นายค่ะพร้อมรถบรรทุกน้ำขนาด 6,000 ลิตรจำนวน 1 คันและก็รถตรวจการจำนวน 1 คันค่ะออกให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยแล้งค่ะในพื้นที่บ้านรัตนโกไซหมู่ที่ 9 ตำบลนาใต้อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยมีการแจกจ่ายน้ำเมื่อที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ละค่ะจำนวน
อืม
9,000 ลิตรค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในการจัดงานศพที่บ้านหลังดังกล่าวนะคะเนื่องจากบ่อน้ำตื้นหลังบ้านเนี่ยที่มีความลึก 30 ปล่องเนี่ยแห้งหมดเลยพี่ออม
อืม ค่ะ
แห้งหมดเลยประปาหมู่บ้านที่มีอยู่ในก็ยังมาไม่ถึงนะก็ทำให้การจัดงานดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่ะ
ทาง
ทาง
ทางด้านของนางสาวสุชาดากลับโบอายุ 27 ปีค่ะอยู่บ้านเลขที่ 75/3 หมู่9ตำบลนาใต้อำเภอบ้านนาเดิมก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นหล้านของผู้เสียชีวิต ผู้เสียชีวิตนี้ก็คือนายจำนงทองนา 81 ปีค่ะเสียชีวิตด้วยโรคชราก็ได้มีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านหลังนี้และแต่เนื่องจากน้ำในบ่อน้ำขาดแคลนค่ะไม่สามารถประสานไปยังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ในการนำน้ำอุปโภคบริโภคมาใช้นะก็คือน้ำไม่มีแล้วก็ประสานไปเนี่ยนะ ให้การช่วยเหลือจัดงานศพค่ะซึ่งทางตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะก็ได้ขอบคุณทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ในการนำน้ำมาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้ค่ะซึ่งการจัดงานศพนี้ก็3ที่วันนะวันที่3ถึง7เมษายนนั่นเองนะคะอันนี้แหละพอหน้าร้อนหน้าแรงที่ก็นอกจากน้ำกินน้ำใช้พอมีงานด้วยพันนี้นะ น้ำมันไม่พอ
ค่ะ
นะคะอ่ะก็ช่วยเลือกกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะ